เบียดมันเบียดมัน
มันมาลงข้างๆพลอย
ข้างพออะไรอยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย ตัวหนึ่งอ่ะ
อืมก็ตัวเดียวกันนี่แหละที่เห็นเลย
หรือข้างที่ไหนละพลอยยังไม่ถึงเลยพี่อยู่ใกล้มันบ่อย
ตรงไหน
ตัวเดียวเนี่ยนะเห็นป่ะตัวเดียวใช่ป่ะ
เดียว ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเห็นไหม โอ้มีปืนในนี่ แล้ว เอาค่ะเอ้ย แม่งมาหาที่อะไรเนี่ยไอ้ห่า
เรียบร้อยไปสิครับ อย่ามายิงหัวเลยบอ
นี่ มึงจะมา มาทำที่อะไรเนี่ย อืม ง่วงเลย
เก่งจังเลยว่ะ <laughs>
อะไร
มันไม่เห็นพี่ไงเก่งจังเลย
อืม ลงมาบ้านข้างล่างนี้มีตัว วิ่งมา
มีป่ะ
เปิดข้ามตาย
มีไหม ภาคซ้ายป่ะ
ตายแล้ว
สุดยอดมากเลยโอ้โหเก่งมากเลย ให้รางวัล
ให้รางวัลอะไรยิงถังใส่น้องเหรอ
<laughs> อืมให้ผมก็ได้
โอ้โหพี่นันไปอยู่ทางไหน
พี่นันแกงวงพี่หวงแกก็ตายแกตายแกงอน ลงนู่นเลย
อะไรมอน
แกไม่มาใกล้แกไม่มาใกล้เราแล้ว เป็นลูกซองเก่านี่โอ้ยยิงไม่ได้เลย เดี๋ยวถ้าแป๊ดผมขอล่วง เลือด ขึ้นเดียว โอ้ข่าวโลก
เอ้ยป่าแล้วป่าได้ยินอยู่มัน
ฟ้าได้ยินเราไหมเนี่ย
สงสัยไม่ได้ยินอีกแล้วนะ
เออเซิร์ฟมันเป็นอะไรของมังแล้วเนี่ย
ต้อง
มันเกินไปละเซิร์ฟเนี่ย
สงสัยประมาณครึ่งเกม
หรือเราต้องออกเกมกันใหม่
ได้ยิน
โอ้โหเสียงเอาแล้ว ได้ยินเสียงแหวง
ไม่ก็ต่อเข็มมันเนี่ยโอ้โห น้อยถือยา ยาหกของหนัก ไม่ได้นะปล่อย เป็นอะไรบาดหมางอะไรกับถังน้ำมันมากก็
เอ้า ก็โดนตรงนี้ประจำนะ
แล้วมันแค้นอะไรกับถังน้ำมันนั่นเจอมันไม่ได้ทำไมต้องไปยิงมัน จะขออัพพอร์ตตรงนี้นะเพิ่มพอร์ตนะ
งั้นไปอัพข้างตรงนี้ก่อน
ที่มันอยู่ไหนวะ โอ้มาแล้ว
เฮ้ยทำไมไอ้นี่มันยิงบ่อยจัง คนเดียวล่อไป ติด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 เลยเนี่ยบอทปะเนี่ย
จับสามใครจะเอา
มีใครได้ยินไหม
ยานี่เพียบเลย โอ้มันมาแตงโม โอ้ ปล่อยปล่อย อันนี้ปล่อย เอาแล้วพี่ ปล่อย หันตูดมา เอาไอ้วอ เนี่ยไอ้วอ เขาบอกไอ้วอใช้เป็นเปล่า โอ้ย ไว้มาชุบพี่บ้างก็ได้ ไอ้วอ หาสโคปสี่ไม่มีเลยเนี่ย อยากได้สโคปอยากได้สโคป ใครยิงอะไรวะ
อ้าวได้ยินแล้วครับพี่
ได้ยินละ เพิ่งได้ยิน
ใครจะเอายาบ้าง
ยามี4 กล่องแล้วพี่เก็บไปได้แล้วกระเป๋า
ยาด้วย
ผมมี
เต็ม
แปด
ผม
มีแปดกองแล้วครับแปดกองแล้วหาสโคป
เอ้ย ใครจะเอาจากความร้อนฮะ
ขาดสโคปโอเคพี่เอามาขอ ตับความร้อนก็ได้ตอนนี้
เอา เอาแล้วมันหายไปไหนแล้ว เอ้า ผมมียาอยู่เก้ากล่องเก้ากล่องเลย
ยาตรงนี้ก็มีอีก เก็บไม่ได้ละ
นี่โกดังแรกเนี่ยเทียบเลยเนี่ยโกดังเนี่ย
สโคปหายว่ะสโคปจากความร้อน ผมมีไอวอลอยู่หกลูกอ่ะ
เอาไอวอลดีกว่า
เอาไหมฮะ
เอาไอวอลสักลูก เอาสักลูก
เห็ด
ครับ
เอ๊ะทำไมมันไม่ได้ยินวะ
เซิร์ฟเป็นที่เซิร์ฟเมื่อกี้ผมก็เป็นกัน
โอ้ผมมีสโคปสองอันว่ะ
โอ้โหเกือบวิ่ง
อืม
ใครกินเห็ดไหมเห็ด 75ยังไม่ได้กระทะเลยนี่หว่า เห็ด75
ใครจะเอายาบ้าง
ยามี6กล่องแล้วครับ มีเห็ด100ตรงนี้อีกอันหนึ่งเห็ด100
วิกอซ่า
โอ้โห ว่าจะเอาเข้าไปก่อนเฉยเลย
จับ 3 จับ3ใครเอาบ้างจับ3
อะไรใครเรียก
โอ้โห
เอา
ไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไหนอะ
ปึ๊บอ่ะจับ3จับ3
เสียใจไว้
เก็บระเบิด
โอ้เห็ด50 หา
อ้าว ขาตั้ง
มีเห็ด
มันนิ่งกว่านะ
ฮะ
ขาตั้งมันนิ่งกว่านะ
อ่ะ
ก็จับ3ก็ได้จับ3 ก็แรงดี
รอไป
ขาตั้งม่อนเอาเปล่า
ได้แล้วพี่
โอเค
ขาตั้งต้องยิงอ่ะพี่ผมว่า
ต้องนั่งยิงมั้งแต่ไม่รู้มันแก้บั๊กยังไง
มันต้องนั่งยิงอ่ะมันถึงจะ
ครับ
นิ่ง
ไอชื่อไอซาลมนี่มันยิงถี่มากเลยนะม่อน ซาลัมอะไรเนี่ย ยิงแบบชื่อขึ้นไม่หยุดเลยอ่ะมันโปรอ่ะ
โอ้
ขึ้น
โอ้ย M7
เปล่า
ต้องดูยิงหัวหรือเปล่า ต้องดูว่ายิงหัวหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นพฤติกรรมมันต้องขับรถล่า
เฮ้ยว่าไงวะ โอ้ข้างล่าง
ที่ขวานน
ขอดูหน่อยนะ ลูกเอ็มเก็บเก้าเพิ่มปะ เข้าเซ็นทรัลรอเลยพี่
ผมยังไม่ได้ข้ามเลย
โอ้โห ในน้ำอีกหาย นี่เนาะ
เมื่อกี้ผมก็ตายแถวนี้นี่
ว่าง
เก้า ใครวิ่งตามตูดผมแบบ
พลอย
ถอย ถอยวิ่งตามพี่ไปไหมถอย โอ้โหเข้าบราซิเลีย
เรื่อง
เอาไปนู่นอีกโอ้โธ่
เที่ยโหนทะเลจะตายไหมเนี่ย
เอ้ย มีสิทธิ์ตายนะครับ
ไป
ก็โดดลงน้ำก่อน
ไอ้บอก
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเอาใครอัพเกาะ
ไม่น่าวิ่งมาเลย
เมื่อกี้หมอก็อยู่ เอ้าทำไมวงมันไปอยู่ฝั่งเราคนเดิม
ไม่มีกระทะเลยอ่ะ
อ้าวเหลือ3ตัวแล้วพี่
ไอ้สลัมมันยิงหมดอ่ะ
ได้ผลผลิต ใช่
บ้านนี้ไม่ดีแฮะเตี้ยไปหน่อย เอาหัวง่าย
นู่นพี่ข้างบนพี่
คนไหน
ข้างบน3 4 5บ้านวิ่งขึ้นไปเมื่อกี้ รอลุ้นวงแล้ว
วงมาที่เราโอเค
ตัวเดียวนะวิ่งเลยโอเค เอาใครยิง
บ้านสีชมพู3ตัวเนี่ย
แล้วพี่
ทำไมยิงจับสโคปมันโอ้โหกระสุนมันยิงทีเดียว25แรงไปป่ะ ปลาระวังนะปลาระวัง เดี๋ยวยิงล่อตรงนี้ให้
มันอ้อมไปที่ขวาแล้วตัวนึงนะ
โอ้ย ใครก็ได้มาชุบผมหน่อย
โอ้ไกล ตรงก้อนหินตรงก้อนหินนอกเหนือจากก้อนหินมันมีอีกนะ
อยู่ตรงรั้วพี่
เยี่ยม ตายปะก้อนหินม่อน
ไม่ตายพี่
ไม่ไหวแล้ว
ผมฆ่าตัวนี้กัน ตรงก้อนหินเป็นไงวะ
มันวิ่งลงไป
ต้นไม้ล้มต้นไม้ล้มยิงให้ตาย
ซ้ายมือพี่ ซ้ายมือพี่นันตัวหนึง
อี เกาะขาวเกาะเหลืองหายไปเก้าเอาไม่ลงเลย